ครับ สวัสดีครับผม มาพบกับแบงค์ในช่อง Bear Channel นะครับผม ครับ ก็คือแบงค์ได้รับคำติชมจากน้องที่คอมเมนต์นะครับว่าให้พี่แบงค์เนี่ยเว้าเป็นภาษาอีสานซะในการกินนะครับผม ก็คือพี่แบงค์จะเว้าภาษาอีสานนะครับตลอดที่นี่ ต้องขออภัยนะครับที่เว้าภาษาไทยแล้วฟังบ่รู้เรื่อง ก็ขอขอบคุณนะครับผมที่แนะนำครับผม ครับมื้อนี้แบงค์ก็มีคอนเทนต์จะมากินมาม่าเผ็ดครับผม มาม่าเผ็ดเกาหลีว่าซั่น น้องๆบอกว่าให้พี่แบงค์ลองกินเบิ่งแหน่ว่าซั่น พี่แบงค์ก็จะลองเบิ่ง แต่พี่แบงค์ไปเจอมาม่าเผ็ดเกาหลีห่อละ10บาทจักเกาหลีจักของไทย พี่แบงค์ก็เลยเอามา ลองกินเบิ่ง4ซอง มื้อนี้พี่แบงค์จะลองกินมาม่าเผ็ดเกาหลี ครับผม แต่จั่งใดก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้แบงค์นำนะครับเด้อ เดี๋ยวแบงค์ไปต้มมาม่าก่อนนะครับ ครับผม แบงค์ก็ต้มมาม่าเสร็จแล้วนะครับผม เราจะมากินกันครับที่นี่ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ครับ มีต้มแค่3ห่อ จัดไปเลยครับ มาม่าเผ็ดเกาหลี เผ็ดดีๆครับ กินมาคำแรกรู้เรื่อง ครับผม จังไดก็ ฝากติดตามช่อง Bear Channel ด้วยนะครับเด้อ แบงค์เพิ่งเริ่มเฮ็ดช่อง เป็นครั้งแรก ฝากพี่ๆน้องๆเพื่อนๆ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แบงค์นำนะครับเด้อ ต้องขอขอบคุณนำคนที่มา ให้คำแนะนำ มาติชมว่าคลิปขาดตกบกพร่องอีหยัง บอกไปไหนนะครับหรืออยากให้แบงค์กินอีหยังก็คอมเมนต์บอกมันเลยนะครับเด้อ แต่ตอนนี้ขอจัดมาม่าอยู่นี่ซะก่อน ปูอัดครับ เผ็ดอยู่เด้ แต่ว่าถือว่าเผ็ด น้ำก่อนบ่ไหว เห็นช่องอื่นเขาก็กินด้วยกันมาม่าเผ็ดกันเลยแม่งก็อยากลองคือกันนะครับผมในใจก็ได้ ก็ต้องขอขอบคุณน้องที่แนะนำมาให้ลองกินมาม่าเผ็ดว่าซั่นว่า ขอบคุณนะครับเด้อ ปวดครับ ซอยได้อยู่ครับแก้เผ็ด พี่ๆมันก็บอกให้ทายอาหารนำมาจนว่า มึงเลยหาแนวมาตั้งแล้ว มันกินมันหมดแล้วครับ ซ้ำนี่บ่กระเตื้องหรอกแต่มันเผ็ดแห้ง ทุกคนมาแบ่งกินหมดบ่เอา บ่ไหวอ่ะ ปูอัดเท่ากันดอกนี่ จัดไปคำใหญ่ๆนะครับ เผ็ดตัวยอดครับ ครับเพื่อนๆคนไหนอยากให้แม่งกินอีหยังก็ลองคอมเมนต์มาเบิ่งนะครับผม ถ้าบ่เกินความสามารถแม่งก็สิลองกินเบิ่งครับ ใกล้หมดแล้วครับใกล้หมดแล้ว น้ำตาไหลครับ สองคำเลย ตอนนี้เหงื่อเต็มหน้าเลย